Club Friday Show.
เขาทำงานโรงภาพยนตร์ตอนนั้น
ค่ะ
โก้เล่นหนังแล้วมีชื่อเสียงแล้วแล้วเขาก็ไปเจอกันในงานรู้จักกันรู้จักกันเสร็จปุ๊บเขาขอเบอร์ไปก็โอเคขอเบอร์ไปก็ให้ไปเสร็จหลังจากนั้นเขาก็โทรติดต่อกลับมา
ค่ะ
ปิ๊งไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ปิ๊งแค่
รู้คิดมันมีอาการไหมตอนที่เขามาขอเบอร์แปลว่า
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาก็ไม่มีเขาก็สุภาพเป็นเรื่องสุภาพหมด
อ๋อไม่มีเลยเป็นงานงาน professional
คืออยากดูหนังด้วยใช่ไหมคะตอน
เลย ใช่ใช่ก็อยากดูหนังด้วยส่วนหนึ่งเสร็จปุ๊บเขาก็ติดต่อมา
<laughs> ได้ติดต่อมาดูหนัง
ใช่เขาก็ติดต่อมาแต่เชิญทานข้าวก่อนก็ไปถึงปุ๊บปรากฏว่าก็มีเพื่อนฝรั่งมาปรากฏเขาก็ทำตัวเป็นพ่อสื่อ
อืม
อ
ให้กับเพื่อืนฝรั่งเขา
ม
อืม
เราก็บอกเอ้าไม่โอเคอย่างนี้ผ่านไปเสร็จปุ๊บเราก็โทรหา ว่าไม่เอาแบบนี้นะคะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต่อว่าว่า
อืม
อ๋อเราเขาพูดตรงเนาะ
เราก็ตรงเขาก็บอกขอโทษหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็มีหนังมาเขาก็โทรมาอ่าเนี่ยมีหนังแล้วเขาก็บอกว่าอุ๊ยงั้นเดี๋ยวหนังเสร็จปุ๊บขออนุญาตเลี้ยงข้าวเพื่อแบบว่าขอโทษในวันนั้นนู่นนี่บอกได้ก็ดูหนังเสร็จปุ๊บ ลงมากินข้าวตอนที่ลงมานั่งกินข้าวกันแล้วคุยกันเนี่ยมันคุยกันเรื่องหนังที่เพิ่งดูมา แล้วเรารู้สึกชอบเขาตอนนั้นแล้วก็จะคุยว่าเออเดี๋ยวจะดูเรื่องนี้ต่อเรื่องนี้ต่ออะไรเงี้ยก็เลยนัด ที่จะดูหนังกันเรื่อยกันมาต่อมาจนกลายเป็นคบกัน
อืม
อื
อืม
ซึ่ง
ม
ยาวนาน
นั่นหมายความว่าคนนี้รู้ตั้งแต่ต้น
รู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
คิดไหมว่ามันจะเลยไปจนถึงขั้นแต่งงาน
ไม่คิดแล้วจริงๆไม่ได้อยากแต่งงานนะ
และ มันไม่ได้เป็นความฝันของเราอยากใส่ชุดแต่งงานมีอะไรอย่าง ไม่มีเลย
ถ้าถามว่าความฝันของชีวิตคู่อยากแค่มีคู่อยู่ด้วยกัน ทำอะไรด้วยกันมีเวลาจากเที่ยวหรืออะไรด้วยกันแค่นี้พอ
อืม
แล้วอะไรทำให้ตกลงแต่งงาน
ตอนนั้นที่ตกลงแต่งงานส่วนหนึ่งมาจากครอบครัวด้วยส่วนหนึ่งค่ะคือเขาก็พูดเรื่องนี้เรื่องแต่งงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกไม่จนทะเลาะกัน
แต่มุมหนึ่งการที่เขาบอกเขาจะแต่งงานมันเป็นการแสดงความ ยอมรับขั้นสูงสุดและจริงจังนะ
จริงจัง
ก็มองว่าเป็นพิธีการอ่ะ ก็ไปตั้งคำถามว่าแล้วถ้าไม่แต่งทำไมจะเลิกรักกันเนาะ
อืม
แต่ตอนนั้นนะก็ถามวันนั้นไปงานด้วยกันแล้วมีนักข่าวสัมภาษณ์เมื่อไหร่จะมีข่าวดีก็บอกว่าไม่มีหรอกค่ะข่าวดีมีอยู่ทุกวันอยู่แล้วไม่วางแผนค่ะไม่คิดจะแต่งงานเขาก็รู้สึกว่าเหมือนโก้ไม่อยากจะอยู่ไม่อยากจะแต่งงานเขาก็บอกว่าเอ้ยถ้าไม่อยากไม่พูดเรื่องจะไม่พูดเรื่องนี้ละจะไม่พูดเรื่องการแต่งงานอีกแล้วแล้วถ้าวันหนึ่งที่มันอยู่กันไม่ได้แล้วแบบผมไปแต่งงานคนอื่นอย่าโกรธกันแล้วก็เอ๊ะทำไมต้องโกรธขนาดนี้
ค่ะ เออมันเหมือนคนสองคนมองเป้าหมายของการมีชีวิตคู่ต่างกัน
ไม่เหมือนกัน ใช่วันนั้นคุยเรื่องอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ค่ะแล้วก็แม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแม่
แม่ไข่แม่
แม่โก้
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเขาพูดถึงเรื่องแต่งงานขึ้นมาแม่ก็ happy ดีใจว่าทำไมถ้าทำ ทำสิทำอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้แม่ดูมีความสุขกับการกับเราจะแต่งงาน
อืม
ก็เลยเขาก็มาพูดอย่างนี้ว่าจริงการแต่งงานของเราไม่ได้แต่งงานเพื่อตัวเราเองหรอกแต่ทำเพื่อเนี่ยเพื่อครอบครัว
อืม
โอเคถ้าจะเป็นอย่างนั้นโอเคงั้นวางแผนเลยการแต่งงานของเราจะไม่เอาคนอื่นจะเอาแต่ครอบครัว
ค่ะ
และจะไม่มีการเลี้ยงฉลองไม่มีเอาพิธี อะไรที่มันเป็นพิธีมงคลเราจะทำอันนั้นเพราะมันจะเป็นมงคลชีวิต
คบกันนานแค่ไหนก่อนตัดสินใจแต่งงานนะคะ
สามปี
แล้วแต่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่งแล้วแต่งแล้วก็โอเคปกติแต่ที่มันมีปัญหาเรื่องของไปทำงานบริษัทด้วยกันนะคะมันทำงานกันไม่ได้หรอกมันมันทะเลาะกัน
อ๋อเราไปเปิดบริษัทด้วยกัน
ใช่เปิดบริษัทด้วยกัน
ทำธุรกิจด้วยกันอะ
ใช่ค่ะก็ทะเลาะกันแล้วปรากฏธุรกิจดันมาเจ๊งอีกออฟฟิศปิดเพราะว่าเป็นหนี้
ค่ะ
การวางแผนผิดพลาดเป็นหนี้แล้วเราไม่เคยเป็นหนี้เลยหนี้มันไม่ได้เยอะไม่ได้กี่ล้านบาทหรอกแต่เราไม่เคยเป็นหนี้เลยเรารู้สึกแบบโอ้แล้วคนต้องมาทวงหนี้ตอนนั้นมันไม่มีเงินเครียดอะค่ะเครียดณตอนนั้นจำได้ว่ามีภาวะของคนจะแบบจะฆ่าตัวตาย
อืม
อืม
ตัวโก้นะแต่โก้อะไม่คิดจะฆ่าตัวตายนะ โก้ไม่คิดโก้มองว่าการทำร้ายตัวเองคือสิ่งที่ผิด
คือไม่ฆ่าตัวเองด้วยตัว
อืม
ไม่ฆ่าไม่ตัวเอง
เอง อา
แต่วางแผนว่าจะไปอยู่ตรงจุดที่ฉันต้องตายแน่ๆเอาละไม่อยู่แล้วเบื่อกับการโดนโทรทวงหนี้โดนนู่นนี่นั่นทะเลาะกับสามี
สามีรู้ไหมณวันนั้นสามีรู้ไหม
ไม่ได้เล่าให้ฟัง เขามารู้ที่หลัง ไม่เล่าเพราะว่าคุยกันทะเลาะกันเขาก็บอกว่าเราเลิกกันเถอะตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวเขาแบกรับภาระทุกอย่างโก้ก็ไปของโก้ไปสบายๆอะไรเงี้ยเราก็ รู้สึกว่าเออเราเหมือนเอาเปรียบเนาะว่าไม่เป็นไรเอาไปกันต่ออะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับยังเรายังทำใจไม่ได้ที่จะเลิกกับเขาเนาะ
ค่ะ
ในจังหวะนั้นน่ะมันมีสัญญาณส่งไปให้เพื่อนที่สนิทกันที่เขาเป็นสายปฏิบัติธรรมเขาก็รู้ว่าโก้มีสัญญาณนี้เขาก็เลยอยู่กับเราตลอดจนวันหนึ่งเขาก็โทรไปให้ไปฟังบอกเออเนี่ยลองมาฟังพระอาจารย์ท่านนี้สอนปฏิบัติไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนจิตมันได้ทำงานใหม่อะค่ะ
อืม
คือจิตมันไม่ไปอยู่กับเรื่องเรื่องตรงนั้นแล้วมันมีงานใหม่มาให้จิตทำพอมันมีสติมันจะเห็นปัญญามันจะเกิดในการที่จะคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นก็เลยไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นทุกข์
อืม
อืม
อืมค่ะ
ก็เลยค่อยๆคลี่คลายชีวิตตัวเองมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้
ปลดหนี้ได้
เรียบร้อยอย่างดี
ค่ะ
ครับ
และปัญหาในชีวิตคู่ที่เกิดขึ้น
อ้าว
อาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างห่างโก้ก็ห่างพอพอเราเริ่มมีที่หมายจุดหมายมุ่งหมายใหม่ก็คือเรื่องของการปฏิบัติเราก็เริ่มไปทำงานอาสานู่นนี่นั่นก็เริ่มห่างกันโก้เริ่มไม่ไปเที่ยวกลางคืนเริ่มที่จะดื่มน้อยลงไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็พยายามชวนคลากเขาไปด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่พร้อมใช่เขาก็ยังไม่พร้อมเขาก็ยังนู่นนี่นั่นเขาก็เลยมีคนอื่นแบบไปเที่ยวแล้วมีกิ๊ก
ไปปฏิบัติธรรมมาเหรอ
อ
อ๋
ื
มีกิ๊ก
ม
อ
แบบมีกิ๊กจริงจังคบมาเกือบปีเลยแต่ตอนนี้เราไม่รู้เรามารู้เองจากหลักฐาน ที่เกิดขึ้นคือก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่รู้แค่มีสังหรณ์เพราะว่ามีคนน่ะเห็นเห็นเขาไปที่ที่นี่
อืม
อืม
แล้วเขาก็ โทรหาเรา
อืม
นึกว่าเราอยู่ด้วยเพราะเขาจะเห็นเรากับแฟนเราตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็โทรหาเราว่ามาที่นี่พอเราบอกไม่เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ สองสาม ครั้งพอเราบอกไม่มีปุ๊บเขาก็ไม่ต่อ
ค่ะ
เขาคงจะแบบเอ้ยรักษาเรื่องนี้เนาะ
อืม
ให้ไปเคลียร์กันเองพอเราเจอหลักฐานอะตอนนี้ครั้งนี้คือเสียใจ
อืม
คือเสียใจแบบว่า โหขนาดมีการฝึกมีการปฏิบัติมานะใจมันหล่นมันไอ้นุ่นไปเลยแล้วก็ทำไงดีอะก็โทรหาเพื่อน
หลักฐานคือเจอในมือถืออะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ รูปในซีดี คือคือรูปเนี้ยเป็นฝ่ายผู้หญิงอ่ะเขาทำมาให้ให้แฟนเรา
อ่าฮะ
เอ่อที่เขาทำมาให้เพราะแฟนเรา บอกเลิก
กับเขา
เขาพอ
เหมือนรำลึกความทรงจำที่ดีต่อกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่งท้ายระลึกไว้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเจออ่ะมันเขียนหน้าซีดีว่าวันเวลาไปเที่ยวไหนยังคิดว่าเป็นตัวเองแต่มันมาโป๊ะตรงวันที่
อื
เพราะวันที่ที่เขียนมันเป็นวันที่ที่เราไปอยู่เราไปปฏิบัติธรรมอ้าวอันนี้ไม่ใช่ของเรา
ม อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ของเราก็เลยเปิดดูก็โป๊ะก็โป๊ะเสร็จปุ๊บก็โอ้ยใจตกก็เลยโทรหาเพื่อนนู่นนี่นั่นปรึกษาไงดีนู่นนี่นั่นก็โทรบอกเขาพอดีเขาไม่อยู่บ้านเขาไปทำงานต่างจังหวัด เขาบอกขอเวลาสองวันพอเสร็จงานปุ๊บจะกลับมามาเคลียร์
ค่ะ
พอนี้พอเสร็จงานเขาก็กลับมาเคลียร์ว่าเขาจะไปต่อแล้วเขาก็บอกว่าเขาพยายามเลิกแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เออจริงอย่างที่เกิดขึ้นคือในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกรังเกียจเราเบื่อเราหรืออะไรเงี้ยจริงๆปฏิบัติตัวดีด้วยดูแลเราดีด้วยพอมาเจอตรงนี้เนี่ย เขาจะไปต่อเราก็เออโอเคเอออาจจะเป็นที่เราส่วนหนึ่งด้วยที่ที่
เราห่าง
ห่างเหิน
ที่ห่าง
เหิน
การ
เหินกันห่างเหินกันไปแล้วมันก็เป็นช่องทางหนึ่งถ้าเราจะไปต่อเราเลยบอกว่าเออเราอยากให้เขามาสายเราด้วยนะ
ความปฏิบัติธรรม
ใช่เราก็บอก
อ๋อตอนนั้นเราปฏิบัติจริงจังเลยเหรอ
จริงจังอ่ะโอเคไปต่อก็ได้แต่ว่าคราวนี้มันติดลบนะมันไม่ใช่เริ่มจากศูนย์นะทำยังไงก็ได้ถ้ามันให้มันเป็นบวกให้ได้คะแนนบวกเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่มาจากเรานะไม่ใช่เขาคิดเองถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะไม่มาคุยกันแล้วไม่ไม่ต้องถามแล้วเราจะรู้กันแล้วว่าเราจะไม่ไปต่อเพราะว่าครั้งแรกถือว่าโอเคมันผิดพลาดแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีครั้งที่สองแสดงว่ามันไม่ใช่ละเขาก็เริ่มมาปฏิบัติธรรมก็โอเคมาตลอดดีมาตลอดก็คือ
ค่ะ
เอ่อเรื่องนี้มันเมื่อสิบปีสิบกว่าปีที่แล้วค่ะตลอดระยะสิบปีระยะเวลาที่ผ่านมาสิบปีก็ดีกับเรามาตลอด
ค่ะ
ก็แปลว่าเราผ่านวิกฤตเลย
ก็ช่วยทำงาน ใช่
จากการปฏิบัติธรรมครั้งนั้นให้อภัยได้หมดใจสบาย
เขาใช่ใช่เขาก็มาฟังปฏิบัติเขาปฏิบัติเยอะด้วยเขาไปบวชเกือบจะไม่สึกแล้วอะเขาอะ
อ๋อเหรอแสดงว่าเขาก็ดื่มด่ำพอสมควร
ใช่ ใช่ค่ะจนมา รอบเนี้ยที่เกิดขึ้นอีกเป็นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ไลน์มันก็เด้งแบบตืดๆมาตลอดสวมวิญญาณนักสืบทันทีก็เราก็เปิดเข้าไปดูก็โป๊ะความโกรธของเราพุ่งขึ้นมา แล้วก็หลุดวาจาเลยว่าออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้ เพื่อนก็เยอะเนาะมาส่งให้ดูว่าอันนี้เขาแต่งงานแล้วนะ
ที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก